สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวแบมสิลองออกไปย่าง ตอนนี้อากาศอยู่ที่ -15 องศาเด้อค่ะ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 นะคะ 50 อากาศ -15 องศา เดี๋ยวแบมพามาเบิ่งพระอาทิตย์สวย เดี๋ยวให้ดู พระอาทิตย์แบบสวยนะคะ บ่าย 2:50 ไหม พาไปชม ผมเริ่มหงอกแล้ว <laughs> ออกมาเดินไม่นานนะคะ ผมเริ่มหงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์นะคะ นี่ตอนบ่าย 3 ดูพิเศษแล้วก็มาดูนะคะ พระจันทร์ต่อค่ะ พระจันทร์นะคะนี่